จิต ต้นกำเนิดแห่งชีวิตสัตว์โลก จิตคือผู้รู้เป็นชีวิตของสรรพสัตว์ทั้งหลาย ก่อกำเนิดเกิดขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่มีใคร ที่จะไปตามรู้ตามเห็น ต้นกำเนิดของจิตแต่ละดวงละดวงได้ จิตนี้ประกอบไปด้วยธาตุรู้ ก็คือความว่างเปล่านั่นเอง มีเจตสิกหรืออาการของธาตุรู้ ผสมอยู่ภายในเป็นเนื้อเดียวกัน เจตสิกก็อาศัยธาตุรู้นี้เกิดขึ้น ไปไหนไปด้วยกัน เหมือนน้ำที่ผสมกับสีแดง กลายเป็นน้ำแดงแล้ว และยังมีอวิชชาคือผู้หลง อาการของจิตหรือเจตสิกห่อหุ้ม ธาตุรู้นี้อยู่ ดังนั้นจิต จึงประกอบด้วยธาตุรู้เจตสิก อวิชชา จิตมีอวิชชาจึงหลงมาเกิดในวัฏสงสาร คือหลงมายึดครองขันธ์ห้า โดยเข้ามาปฏิสนธิกับวิญญาณขันธ์ในขันธ์ห้า เพื่อที่จะออกไปรับรู้สิ่งต่างๆภายนอก กับวิญญาณขันธ์ แล้วก็เกิดอาการหรือเจตสิกนั้นเกิดขึ้น อวิชชาที่ห่อหุ้มจิตอยู่ ก็จะหลงเจตสิกที่เกิดขึ้นนั้น ยึดมั่นถือมั่นในอาการเหล่านั้น เช่น รับรู้สิ่งใดก็จะยึดมั่นถือมั่นว่าเป็น เรารู้เราเห็น เราเป็น เป็นเราเป็นของเรา ยึดมั่นถือมั่นในธาตุรู้ที่เกิดอาการว่าเป็นเรา เป็นตัวเราเป็นของของเรา เกิดอุปทานเกิดภพ ยึดธาตุรู้แห่งความว่างเปล่า นั้นเป็นอัตตาตัวตน เป็นตัวเราขึ้น ยึดอาการที่เกิดขึ้นจากการออกไปรับรู้กับวิญญาณขันธ์นั้นว่า เป็นอาการของเราเป็นตัวเรา จึงเรียกความยึดมั่นตุ ตัวตนนี้ว่าตัวจิต เช่นจิตออกไปรับรู้ในรูปขันธ์ หรือร่างกาย ก็หลงว่าร่างกายนี้เป็นเรา ก็ยึดร่างกายนี้เป็นเราเป็นของของเรา เป็นแขนเราเป็นขาเรา จิตออกไปรับรู้กับวิญญาณขันธ์ในส่วนของเวทนาขันธ์ หรือความเจ็บความปวดในร่างกาย ก็ยึดว่าเราเจ็บเราปวดเราเจ็บไข้ได้ป่วย ทั้งๆที่ร่างกายมันมีความเจ็บความปวด เป็นไข้ได้ป่วย จิตก็ยึดเอาว่าเป็นเราเป็นตัวเราเจ็บปวด เพราะหลงอาการความเจ็บปวด หรือเวทนาของร่างกาย จิตก็มาเจ็บปวดไปด้วย ความเจ็บความปวดนั้นก็คือเจตสิกของเวทนาขันธ์นั่นเอง เมื่อจิตหลงเวทนา จึงมีความต้องการให้เป็นอย่างนั้น ให้เป็นอย่างนี้ ให้ความเจ็บปวดนั้นหายซึ่งเป็นกิเลสตัณหา จึงคิดปรุงแต่งสร้างสังขารอัตตาตัวตนขึ้นมา ว่าเป็นเรา เป็นตัวเราเป็นของของเรา คิดปรุงแต่งสร้างสังขาร สร้างการเกิดให้เกิดขึ้น นี่มันเป็นอนัตตา คือบังคับได้ยากห้ามได้ยากไม่ได้ดังใจตนจึงทำให้ตนนั้นเป็นทุกข์ จิตก็เกิดอารมณ์แห่งความทุกข์ความสุขหรือเฉยๆเกิดขึ้น เป็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นจากจิตไม่ได้เกิดขึ้นที่ร่างกาย ถ้าเราใช้สติปัญญาแยกจิตออกจากกายได้ ไม่ให้อวิชชาที่มีอยู่ในจิต หลงความเจ็บปวดของร่างกาย จิตก็จะไม่เกิดความเจ็บปวด และก็จะไม่เป็นทุกข์ ไปกับร่างกายได้ จิตก็จะว่างเปล่าเบาสบายทั้งๆที่ร่างกายนั้นเจ็บปวดอยู่ก็ตาม จิตออกไปรับรู้กับวิญญาณขันธ์ในส่วนของสัญญาขันธ์ เช่นความจำรูปจำเสียงจำกลิ่นจำรสจำโผฏฐัพพะและจำธรรมารมณ์ ซึ่งเกิดขึ้นที่สมอง จิตก็เกิดอาการแห่งการรับรู้สัญญาขันธ์ขึ้น เช่นจำภาพตุ๊กแกขึ้น ก็เกิดอาการแห่งความกลัว เห็นต้นสะเดาก็จำแล้วเกิดอาการว่ามีรสขม เห็นคนลักษณะอย่างนั้นอย่างนี้ ก็จำได้เกิดเจตสิกคืออาการแห่งความรักบ้าง ความโกรธบ้างความเกลียดบ้างเกิดขึ้น ทั้งๆที่ยังไม่ได้พูดคุยกับเขาเลย เห็นคนนั้นคนนี้ก็คิดถึง จำได้ถึงสิ่งนั้นสิ่งนี้ ซึ่งเป็นสัญญาความจำแห่งจิตใต้สำนึกขึ้นมา เมื่อจิตมีอวิชชาก็จะหลงเจตสิกเหล่านี้ คิดปรุงแต่งสร้างสังขารให้เกิดขึ้น ความเกิดที่เกิดขึ้นนั้นเป็นอนัตตา จิตเกิดกิเลสตัณหาคิดปรุงแต่งสร้างสังขารยึดมั่นถือมั่นเป็นอุปทาน สร้างภพขึ้นมา เพื่อที่จะนำไปเกิดเป็นชาติใหม่ต่อไป สิ่งเหล่านี้ทำให้ ไม่ได้ดังใจตนเองจึงทำให้จิตนั้นเป็นทุกข์ ตราบใดที่จิตอยู่ในขันธ์ห้า จิตก็จะออกไปเสพกามกับวิญญาณหกของขันธ์ทั้งห้า เก็บสะสมเป็นอุปทานเป็นภพภพไว้ในจิต เพื่อที่จะออกไปเกิดเป็นชาติใหม่ในวัฏสงสาร เมื่อขันธ์ห้านั้นได้แตกสลายตายไป จิตก็ไม่มีขันธ์ห้ายึดครอง ไม่มีวิญญาณขันธ์ที่จะออกไปรับรู้เพื่อทำให้เกิดเจตสิกอีกต่อไป จิตก็จะไม่ได้สร้างอุปทานยึดมั่นถือมั่น จิตก็เพียงแต่รู้รู้อยู่เฉยๆ เจตสิกก็ไม่เกิดอวิชชาที่หุ้มอยู่กับจิต ก็ไม่ได้ทำงาน เพื่อสร้างอุปทานภพชาติขึ้น จิตจึงแสวงหาขันธ์ห้าใหม่ เพื่อที่จะได้เกิดเป็นสัตว์ตัวใหม่ชีวิตใหม่ สร้างภพสร้างชาติใหม่ต่อไป ดังนั้น จิตที่มีอวิชชาจึงหาที่เกิดในขันธ์ห้าใหม่ เข้าไปปฏิสนธิกับวิญญาณขันธ์ ตามบุญกุศลที่เก็บสะสมไว้ในจิต เพื่อสร้างภพชาติใหม่ ไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อโลกดับจักรวาลนี้ดับไป ด้วยแรงดึงดูดเข้าสู่จุดดับ ที่เป็นจุดศูนย์กลางแห่งจักรวาล จิตที่เข้าไปปฏิสนธิกับขันธ์ห้า ที่เป็นขันธ์หยาบหยาบ ก็แตกสลายหายไป จิตดวงนี้ก็จะเข้าไปปฏิสนธิกับขันธ์ห้าที่เป็น ขันธ์ละเอียดคือพวกกายทิพย์ อยู่ในลักษณะของ อบายภูมิ หรือไม่ก็สวรรค์หรือพรหมโลก ไปจนกว่าจักรวาลจะเกิดระเบิดแตกตัวขึ้นมาใหม่ สร้างโลกสร้างดาวเคราะห์สร้างรูปสร้างนามธรรม ขึ้นมาใหม่ได้ จิตที่เป็นกายทิพย์อยู่ ไม่ว่าจะเป็นเปรตอสุรกาย สัตว์นรก สวรรค์พรหมโลก ก็จะกลับมาปฏิสนธิในนามรูปที่ใหญ่และหยาบ อีกกลายเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ที่มีกายหยาบเกิดขึ้นมาอีก แล้วก็วนเวียนเกิดตายในวัฏสงสารอยู่เช่นนี้เรื่อยไปไม่มีที่สิ้นสุด ตราบใดที่สติปัญญาของเราไม่สามารถที่จะกำจัดอวิชชา ที่ปกคลุมกับธาตุรู้ ให้สิ้นซากไป เมื่ออวิชชาได้ดับไปด้วยสติปัญญาของเราที่เดินมรรคมีองค์แปด ก็จะเหลือแต่ธาตุรู้หรือความว่างเปล่า การยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราเป็นตัวเราในขันธ์ห้านั้นก็จะหมดไป เพราะเกิดจากการปล่อยวางวิญญาณหก รูปนามดับไปหรือขันธ์ห้าดับไป จิตก็เพียงแต่รู้รู้อยู่ หรือว่างว่างอยู่ เป็นส่วนหนึ่งของความว่างเปล่าแห่งจักรวาล คำว่าจิตชีวิตของสัตว์โลกทั้งหลายนั้นก็จะจางหายไปทันที เข้าสู่นิพพานทันที เป็นการสิ้นสุดแห่งการเดินทางของจิต หรือชีวิตสัตว์โลกทั้งหลาย ขออวยพร ยะถา วริวหาปูลาปริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังคปา จันโทปนลโสยถามณิโชติ ละโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุ มาเตภวะวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตาโลธรรมาวาทานติ อายุวันโนสุขัง พลังภวันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต อ่ะเอาละทีนี้